นิทานเรื่องพ่อเลี้ยง เนิ่นนานมาแล้ว มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ผู้เป็นสามีชื่อกิจ ฝ่ายผู้เป็นภรรยาชื่อฟ้า ทั้งสองรู้จักกัน และตกลงใช้ชีวิตสร้างครอบครัวด้วยกัน ฟ้าเป็นเด็กผู้หญิงจากต่างจังหวัด เข้ามาหางานทำ เพื่อหนีปัญหาบางอย่าง และเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวของเธอ ส่วนนายกิจเป็นคนกรุงเทพ เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน ถึงแม้นายกิจกับฟ้าจะต่างกันในเกือบทุกเรื่อง แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ของคนทั้งสอง ความรักไม่ต้องมีข้อแม้อะไรมาก แต่การใช้ชีวิตคู่ร่วมกันต่างหาก เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันและกัน เพื่อให้ชีวิตคู่อยู่ยืนยาว ฟ้าเล่าชีวิตดราม่าวัยเด็กให้นายกิจฟัง อย่างขมขื่นว่า พ่อของเธอเสียตั้งแต่ยังเด็ก ส่วนแม่ก็แต่งงานใหม่ จากนั้นแม่ก็ดูเหมือนไม่รักพวกเธอเลย พี่ๆของเธอต้องออกจากบ้านไปทำมาหากินด้วยตัวเอง ทั้งๆที่ยังเด็กอยู่ ส่วนฟ้าเองก็ต้องไปทำงานตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นสาว ชีวิตระหกระเหิน จนมาพบกับนายกิจ ในความรู้สึกของฟ้าเอง พ่อเลี้ยงเป็นตัวปัญหาทุกอย่าง เพราะเมื่อเขาเข้ามาก็ทำให้ครอบครัวของเธอเปลี่ยนไป พ่อเลี้ยงของเธอมาแบบตัวเปล่า แต่เข้ามาครอบครองทุกอย่างในบ้าน ทั้งแม่และสมบัติที่ดินที่ควรจะเป็นของฟ้าและพี่น้องของเธอ ฟ้าบอกกับนายกิจว่า พ่อเลี้ยงของเธอ เขาไม่ทำงานการอะไร ไม่นานก็คงจะขายสมบัติของพ่อเธอหมดสิ้น นายกิจรับฟังเรื่องราวจากปากฟ้า และเขาก็มีอคติมากมายในใจว่าทำไมเขาถึงเห็นแก่ตัวแบบนี้ ไม่นานหลังจากนั้น นายกิจผู้เป็นสามีของฟ้า ก็ได้มีโอกาสกลับบ้านของฟ้าพร้อมกัน และเมื่อได้เจอพ่อเลี้ยงของฟ้าครั้งแรก แม้การแสดงออกของพ่อเลี้ยงของฟ้าจะจัดอยู่ในขั้นดีเยี่ยม แต่ในสายตานายกิจแล้ว ดูเหมือนว่าพ่อเลี้ยงของฟ้า เหมือนไม่มีความจริงใจ และเขาทำคะแนนเพื่อหาพวก และหวังว่านายกิจและฟ้าจะให้เงินเขาบ้างมากกว่า นายกิจยิ่งไม่ไว้ใจเขา นายกิจ ไปบ้านของผู้เป็นภรรยาอีกหลายครั้ง ในอีกหลายปีต่อมา และทุกครั้ง แม้ว่าพ่อเลี้ยงของภรรยาจะพยายามทำดีกับเขาขนาดไหน นายกิจก็มองว่านั่นคือการสร้างภาพ ทั้งที่สิ่งที่นายกิจได้เห็น พ่อเลี้ยงของฟ้า เขาไม่มีทีท่าว่าจะไม่ดีเลยสักครั้ง ไม่เคยนอนอยู่บ้านไปวันๆเลย แต่เขาไม่เคยอยู่บ้านโดยต่างหาก ทุกๆเช้าเขาจะออกไปหางานทำ ใครจ้างอะไร เขาก็ทำหมด จะกลับบ้านมาก็ตอนเย็น พร้อมกับกับข้าวติดมือกลับมาทุกวัน แม้ในจิตใจของเขาจะรู้สึกว่าพ่อเลี้ยงของฟ้า จะไม่เหมือนกับที่ฟ้าผู้เป็นภรรยาของเขาพูดเลยสักนิดเดียว แต่เพราะผู้เป็นภรรยาของเขาบอกเขาเช่นนั้น ทำให้นายกิจมองภาพพจน์ของพ่อเลี้ยงของฟ้า ดูไม่เคยดีเลยในสายตาของเขา บ่อยครั้งนายกิจมีโอกาสอยู่ กับเขาสองต่อสอง พ่อเลี้ยงฟ้าจะบอกนายกิจเสมอว่าเขารักลูกทุกคน อยากให้กลับมาทำมาหากิน ร่วมกันในผืนดินของพ่อแท้ๆ และเขาสัญญากับนายกิจว่าที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดของฟ้า และพี่น้องของเธอ เขาจะรักษาไว้ ไม่ขาย แม้จะมีคนให้ราคาดีก็ตาม เพราะไม่ใช่ของของเขา อยากให้เป็นสมบัติของฟ้าและพี่น้องรวมถึงลูกๆของนายกิจ และฟ้าด้วย ซึ่งเขารู้สึกรักเหมือนหลานของตัวเอง และกับนายกิจเอง เขาบอกเสมอว่า ถ้าที่กรุงเทพทำมาหากินลำบาก ให้กลับมาอยู่กับเขา ให้คิดซะว่าเขาเป็นพ่อของนายกิจ อีกคนหนึ่ง หลายปีต่อมาหลังจากที่ประสบภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ นายกิจจึงตัดสินใจให้ภรรยาและลูกคนโต กลับไปอยู่ที่บ้าน ไม่นาน หลังจากนั้นฟ้าก็บอกกับนายกิจว่า ฟ้ารู้สึกอึดอัด ที่จะต้องอยู่บ้านหลังเดียวกับพ่อเลี้ยง ฟ้าจึงบอกกับนายกิจว่าจะขอย้ายไปเช่าบ้านเล็กๆ อยู่ในตัวอำเภอกับลูกสองคน ในวันย้ายบ้านนายกิจ ได้ขึ้นไปช่วยฟ้าผู้เป็นภรรยาขนของ พ่อเลี้ยงของฟ้าได้เดินมากระซิบกับนายกิจว่าไม่อยากให้ไปอยู่กันแบบนั้น ผู้หญิงไปอยู่กับลูกๆสองคนมันจะไม่งาม เหมือนพ่อเลี้ยงต้องการพยายามส่งสัญญาณบางอย่าง แต่ตอนนั้นนายกิจไม่ฟังสิ่งที่พ่อเลี้ยงของฟ้าพูด นายกิจหัวเราะอยู่ในใจ เขาคิดว่าพ่อเลี้ยงของฟ้านั่นแหละ เป็นตัวปัญหา และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่นายกิจได้พูดคุยและเจอกับพ่อเลี้ยงของฟ้า หลังจากที่ย้ายไปอยู่ในตัวอำเภอไม่นาน นายกิจก็รู้จากลูกสาวตัวเล็กๆว่า แม่มีผู้ชายมาหาในบ้าน และกอดกันด้วย ฟ้ามีผู้ชายคนใหม่ ทั้งๆที่นายกิจยังส่งเสียเลี้ยงดูฟ้าและลูกๆอยู่ นายกิจจึงตัดสินใจเลิกกับฟ้า ปล่อยฟ้าไปตามทางของเธอเอง เวลาผ่านไปหลายเดือนต่อมา นายกิจก็ได้มีโอกาสผ่านไปที่นั่นอีกครั้ง ที่ดินบริเวณรอบๆบ้านฟ้า ผู้เป็นอดีตภรรยาของเขา ถูกเปลี่ยนมือจากญาติพี่น้องที่ครอบครองพื้นที่บริเวณนี้อยู่เป็นจำนวนมาก ไปสู่มือนายทุนที่มาหาซื้อไว้ ทำที่พักตากอากาศ และเก็งกำไร จนหมดสิ้น จากที่เคยเป็นชุมชนพี่น้องตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย กลับกลายเป็นที่ล้อมรั้ว ว่างเปล่า พี่ป้าน้าอาระหกระเห ไปอยู่คนละทิศละทาง และนายกิจรู้จักลูกสาวว่าญาติพี่น้องฝั่งแม่ กลายเป็นไม่มีใครกลับมาบ้าน ช่วงเทศกาล เพราะที่ดินมรดกไม่มีเหลืออยู่สักครอบครัวเดียว มีเพียงบ้านตายายที่ยังคงกลับมารวมตัวกันในช่วงเทศกาลทุกปี เพราะยังมีบ้าน มีหลักยึดเหนี่ยวที่ตายายยังเก็บไว้ให้ลูกหลาน แม้จะมีคนมาเสนอราคาสูงเพียงใด สองตายายยังคงบอกทุกคนอย่างสุภาพว่า เก็บไว้เป็นสมบัติลูกหลาน เป็นที่ดินผืนเดียวแถบนี้ที่ท้าทายอำนาจนายทุน และชายที่นายกิจไม่เคยชอบหน้านั้น คือพ่อเลี้ยงของฟ้า ผู้เป็นอดีตภรรยา ยอมอยู่อย่างพออยู่พอกิน ไม่สนใจเม็ดเงินหลายล้าน หว่านล้อมเช้าเย็น และนี่ก็คือหนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน พ่อเลี้ยงที่ไม่เคยมีใครชอบ อยู่เป็นคู่ทุกข์คู่ยากของแม่ของฟ้า เก็บรักษาทรัพย์สมบัติส่งต่อลูกหลาน อย่างที่เคยสัญญาไว้ด้วยความทรนงองอาจ หลายปีมานี้ นายกิจนั่งทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมกับเสียใจที่ไปเกลียดชังพ่อเลี้ยง โดยมีอคติจากคำพูดของผู้เป็นภรรยา หลายปีต่อมานายกิจลืมพ่อเลี้ยงไปสนิท แต่ทุกครั้งที่ลูกๆนายกิจไปเยี่ยมเขา พ่อเลี้ยงของอดีตภรรยาของเขา ก็จะฝากความระลึกถึงนายกิจมาเสมอ และฝากบอกให้นายกิจไปหาบ้าง ฝากบอกมาทุกครั้งว่าสำหรับเขาแล้ว ไม่ว่าจะนานเพียงใด เขายังคิดว่านายกิจยังเป็นลูกของเขาอยู่เหมือนเดิม โลกยิ่งเปลี่ยนไป ข้อมูลข่าวสารส่งต่อกัน แทบไม่ต่างจากการถ่ายทอดสด ส่งผ่านความรัก ความชังอย่างรวดเร็ว ไม่มีโอกาสทบทวน บางคนต้องเป็นจำเลย โดยไม่มีโอกาสได้ชี้แจงเลยสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ